พวกเขาทำอะไรอยู่รอบๆศาลานั่น เหมือนว่าพวกเขาจะเหนื่อยจากบางสิ่ง เออ คิดไม่ออกเลย ถ้าเป็นมรดกของเทพปีศาจโลหิต มันก็จะต้องอยู่ในตำหนักเทพปีศาจโลหิตสิ และสิ่งนั้นก็อยู่ส่วนลึกของแดนจักรวาลปีศาจโลหิต ช่างเถอะ เข้าไปก็ไม่น่าจะเสียหายอะไร ฮ่าฮ่าฮ่ามรดกเทพปีศาจโลหิตจะต้องเป็นของข้าเท่านั้น ช่างโง่เขลา ขึ้นชื่อว่ามรดกเทพปีศาจโลหิต เจ้าคิดว่าจะเข้าไปได้ง่ายๆหรือไง เฮ้อ สหาย เจ้าหน้าตาดูคุ้นๆนะ พี่ชายต้องการกล่าวอะไรงั้นหรือ ต้องการอะไรงั้นหรือ เจ้าถามข้าว่าต้องการอะไรงั้นหรือ เจ้ามันคนโลภที่ต้องการบรรลุเขตแดนเปิดสวรรค์ชนชั้นสูงนี่เอง ข้าจะลองดูฝีมือเจ้าหน่อยเถอะ พี่เผยพี่หยางช่วยเหลือข้าไว้ อย่าลงมือเช่นนั้นกับเขา เจ้ารู้จักข้างั้นหรือ แน่นอน เผยเวินเสียนแห่งห้วงสวงสวรรค์หมื่นฟ้าอสูร ข้าจะไม่รู้จักได้อย่างไร รู้แล้วยังกล้าเข้ามาขวาง เจ้ามันใจเด็ดยิ่งนัก แต่เจ้านั้นไร้คุณสมบัติหากไม่อยากตายหลีกทางไปซะ แล้วหากว่าเป็นข้าล่ะ น้องฉี่งั้นหรือ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ พี่เผยเช่นนั้นไม่ได้เจอกันนานยังนิสัยเดิมไม่เปลี่ยน เจ้ารู้ไหมว่าเจ้านี่เป็นใคร หากว่าเจ้าคิดจะปกป้องเขา เจ้าจงรู้เอาไว้ว่าไม่ใช่แค่ข้าที่อยากจะฆ่าเจ้านี่แน่ๆ แน่นอนข้ารู้จักกับน้องหยางมานานเป็นสิบสิบปีแล้ว ข้าทราบดีว่าเขาเป็นใคร อีช่างเถอะน่าเบื่อ ครั้งนี้ข้าจะปล่อยไป น้องหยาง เราไม่ได้พบเจอกันหลังจากที่ออกมาเลย ไม่คิดว่าจะได้พบเจอกันในที่แห่งนี้ ขอบคุณพี่ฉีที่เข้ามาช่วยเหลือข้าเอาไว้ เหมือนว่าเจ้าเองก็ยังคงสบายดี อย่างน้อยก็ยังดีที่ข้ามาทัน เพราะหากข้ามาช้ากว่านี้ เจ้าคลั่งนั่นมันคงจะฆ่าเจ้าไปแล้ว พี่ฉีเกิดอะไรขึ้นกัน ศาลากลางทะเลสาบนี่มันคืออะไร ศาลาที่อยู่ใจกลางทะเลสาบนั่นเหมือนจะเป็นมรดกแห่งเทพปีศาจโลหิต แต่ว่าเราก็ไม่ทราบว่ามันเป็นมรดกแบบใด คนอื่นๆต่างคาดการณ์ว่ามันเกี่ยวข้องกับโลหิต ทำไมล่ะ เหตุผลหลักๆก็คือแท่นศิลาอักษรโลหิตเรืองแสงที่ไม่มีวันดับลงได้นั้นทำให้คนคาดเดาเช่นนั้น พี่ฉีกล่าวว่าไอ้อักษรโลหิตนี่เป็นเคล็ดวิชาบางอย่างที่ถูกสลักเอาไว้งั้นหรือ แน่นอน มาสิข้าจะพาเจ้าไปดู เหตุใดจึงมีอักขระเพียงเท่านี้สลักเอาไว้ แล้วความหมายของมันล่ะ หากว่าใช้ปราณจิตสัมผัสตรวจสอบล่ะ นี่มัน ในแท่นศิลานี่อักขระที่สลักไว้มีบางอย่างเก็บซ่อนเอาไว้ หากเจ้าสามารถสัมผัสถึงมันได้ เขาก็จะเข้าใจมันได้ อย่างน้อยเจ้าก็น่าจะทราบว่าควรทำเช่นไรต่อไป พี่ชี ข้ารู้สึกว่ามันไม่สมบูรณ์ เจ้าสัมผัสกับมันได้ ด้วยเวลาอันสั้นงั้นหรือ สิ่งนี้ไม่สมบูรณ์จริงๆ นี่แหละเป็นเหตุผลที่เรายังอยู่ตรงนี้ เจ้ามองเห็นศาลานั่นไหม ส่วนแรกที่เราได้รับอยู่ตรงนี้ และส่วนอีกส่วนอยู่บนเกาะนั่น ความลับของอักขระโลหิตมีสองส่วนและนั่นจะช่วยให้เราเข้าใจมันได้อย่างถ่องแท้ เป็นเช่นนี้ ข้าเข้าใจแล้ว มรดกแห่งเทพปีศาจโลหิตจะต้องมาเป็นของข้า ทางนั้นสินะ เห็นนั่นไหม เขาเดินบนทะเลสาบโลหิตได้ เขากำลังไปยังเกาะนั่นแล้ว เขาสามารถเข้าใจถึงมันได้ สมแล้วที่เป็นคนแห่งแดนต้าเสียนเฉีย แดนต้าเฉียนเฉียงั้นหรือ เป็นแดนระดับสองชั้นสูง พวกเขาเชี่ยวชาญเกี่ยวกับโลหิต เช่นนั้นเขาจึงสามารถเข้าใจเกี่ยวกับอักขระส่วนแรกที่อยู่บนแท่นศิลานี้ได้อย่างรวดเร็ว เขาไปถึงเกาะนั่นแล้วงั้นหรือ มีบางอย่างเกิดขึ้น ดูเหมือนว่าเมื่อไปถึงจะมีรางวัลบางอย่างอยู่ที่แห่งนั้น ดวงจิตสัตว์อสูรงั้นหรือ แท่นศิลาอันที่สองปรากฏขึ้นแล้ว ข้าเดาถูก เดาถูกจริงด้วย เพิ่งบอกกับข้าไม่ทันขาดคำก็ปรากฏขึ้นจริงๆเลย ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ต้องชม ข้ารู้ว่าข้าฉลาด เอาล่ะน้องหยางเรามาช่วยกันพยายามทำความเข้าใจกับอักขระโลหิตนี่กันเถอะ แน่นอน อย่างน้อยลองดูก็ไม่เสียหาย ครึ่งวันต่อมา เสร็จแล้ว เร็วเช่นนั้นงั้นหรือ เร็วไปเหรอ เจ้าช้าเองหรือเปล่า สำหรับคนที่ไม่มีเบื้องหลังเช่นเจ้านั้นเร็วมาก ไม่ดีเลยนะที่มีบุรุษจะเสร็จเร็วเช่นนี้ กล่าวไปเรื่อย ข้าจะไปยังส่วนที่สองเพื่อทำความเข้าใจต่อแล้ว เจ้าจะไปด้วยกันไหม ไปสิไป พี่ปู้ ข้าไปก่อนนะ หยางไปก่อนเลย ข้าจะตามไปทีหลัง พี่หยาง นางเป็นสตรีเจ้าเล่ห์ อย่าไว้ใจนางเกินไปละ น้องหยางเจ้ารออะไรอยู่เร็วเข้าสิ แดนจักรวาลปีศาจโลหิต ทะเลสาบโลหิต พี่ชีเมื่อก้าวสู่ทะเลสาบแล้วระวังด้วย ไม่ต้องห่วง หากข้ารู้สึกไม่ดี ข้าจะดึงเจ้าลงไปในทะเลสาบด้วย อย่างน้อยก็มีเข้าเป็นผีอยู่เป็นคู่เคียง พี่ชีใจดำอำมหิตยิ่งนัก สิ่งนั้นข้าขอไม่เห็นด้วย เจ้าจะคิดมากอะไร ไปเร็วเข้า ตอนนี้เจ้าอยู่ในมือของข้าแล้ว กระทันหันมาก ข้าจะต้องใช้ความเข้าใจของส่วนแรกของอักขระโลหิตกระตุ้นเส้นชีพจรโลหิตตามสิ่งที่ได้เรียนรู้มา เจ้าบ้าหรือไงกระโดดลงมาโดยที่ไม่กล่าวอะไรสักคำ น้องหยาง แปลกใจยิ่งนัก เราเองก็เข้าใจอักขระโลหิตนี้เหมือนกัน แต่เหตุใดชีพจรโลหิตของเจ้าที่แผ่ออกมาถึงเป็นสีทองงั้นหรือ ลมหายใจนี่มันมหาจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์งั้นหรือ เจ้ามีสายโลหิตของมหาจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์งั้นหรือ เจ้าเป็นสัตว์อสูรงั้นหรือ สัตว์อสูรบ้านเจ้าสิ เจ้าโกรธข้างั้นหรือ ไม่โกรธ เจ้ามัวยืนบื้ออะไรอยู่ น้องหยางเจ้าโกรธข้าจริงๆ ข้าสมควรที่จะต้องตาย พี่ฉี่เลิกไร้สาระแล้วไปกันได้แล้ว ข้ารู้นะว่าน้องหยางยังโกรธข้าอยู่ โอ้ยนางบ้านี่เจ้าคิดว่านี่เป็นสวนหลังบ้านของเจ้าหรือไงฮะ เจ้าว่าข้า พี่ชีข้าไม่ตลกกับเจ้าหรอกนะ เจ้าบอกว่าข้าเป็นนางบ้างั้นหรือ ก็ได้ข้าจะไม่รบกวนเจ้าอีกต่อไป นางคิดอะไรของนางอีก สตรีเหล่านี้ช่าง เกาะที่หนึ่งมาถึงแล้ว เหมือนว่านี่จะเป็นรางวัลที่ข้าจะได้รับมันจากที่แห่งนี้ และหลังจากนั้นมันก็จะจมหายลงไปใต้พื้นดิน ข้าหวังว่าจะได้รับสิ่งดี น้องหยางเจ้าได้ดวงจิตสัตว์อสูรขั้นที่สี่หรอ ข้าได้ตั้งขั้นที่ห้าแน่ ไหนว่าจะไม่สนใจข้าแล้วไง ข้าหยอกเล่นทำไมเจ้าถึงจริงจังเช่นนั้นล่ะ สำหรับข้าเจ้านั้นน่าสนใจสุดๆ ข้าทำสิ่งนั้นไม่ได้หรอก ที่แห่งนี้มีคนผ่านเข้ามาได้เพียงนิดเท่านั้น ตอนนี้พวกเราจะต้องทำความเข้าใจกับแท่นศิลาที่สองเพื่อไปยังเกาะต่อไป ซึ่งวันต่อมา พี่ฉีฮวาซางยังไม่สามารถหยั่งรู้ถึงมันได้ ไม่แปลกใจที่นางกล่าวว่าข้าเข้าใจได้เร็ว ก้านธูปต่อมา ฮ่า เจ้ารอข้านานหรือเปล่า ไม่นานเลย ข้าเองก็เพิ่งเสร็จเช่นเดียวกัน ไปต่อกันเถอะ เกาะที่สองมาถึงแล้ว เหนื่อยเป็นบ้าเลย ต่อไปก็เกาะที่สาม ความยากของเกาะที่สามนั้นเพิ่มขึ้นจริงๆ ยิ่งมีพลังมากขึ้นก็ยิ่งได้เปรียบในการทำความเข้าใจของอักขระโลหิตนี้มากขึ้น ข้าคิด ว่าเกรงว่าคงจะไม่มีใครที่เทียบกับข้าได้ในแง่ของชีพจรโลหิตที่แข็งแกร่ง ช่วยข้าด้วย เขาถูกธาตุไฟเข้าแทรก ออกห่างจากเขาเร็ว หลังจากที่ธาตุไฟเข้าแทรก ดวงจิตและโลหิตของคนผู้นั้นจะสลายอย่างรวดเร็ว ดูแล้วมันน่ากลัวไม่น้อย อะไรกัน มีคนธาตุไฟเข้าแทรกอีกแล้ว หากจะต้องถูกธาตุไฟเข้าแทรก ข้าไม่เอาแล้วก็ได้ ไม่ ไอ้มรดกห่าเหว อะไรข้าไม่สนใจมันทั้งนั้น ทำไมถึงมีละอองโลหิตกระจายทั่วร่างของข้า อย่างที่ทราบกันเทพปีศาจโลหิตไม่ใช่คนดี ไม่ว่าจะก่อนหรือหลังความตาย เข้ามาสู่มรดกแห่งเขาแล้วจะออกไปง่ายๆได้อย่างไร หากเสนอหน้าเข้ามาแล้วคิดจะออกไป ก็คงจะต้องตายเท่านั้น หมายความว่าพวกเราจะต้องเดินหน้าต่อไปเท่านั้นงั้นหรือ หากไม่ติดอยู่ในที่แห่งนี้ไปจนตาย หากไปต่อยังมีโอกาสได้รับมรดกมากกว่า เขากล่าวถูกต้อง นั่นเป็นสิ่งที่เราพอจะทำมันได้ในตอนนี้ วันต่อมา น้องหยางหากเจ้าเสร็จแล้วจะไปก่อนก็ได้นะ อย่าเสียเวลารอข้าเลย ไม่หรอก หากมาด้วยกันก็ต้องไปด้วยกันสิ ข้าไม่ใช่บุรุษเห็นแก่ตัว น้องหยางช่างเป็นบุรุษจิตใจงดงาม ข้าคิดว่ามรดกแห่งเทพปีศาจโลหิตนั้นไม่ธรรมดา ข้าต้องการเห็นว่ามันมีผลลัพธ์อย่างไร น้องหยางใจดีกับข้ามาก เช่นนี้ข้าอดใจไม่ได้เลยที่จะคิดหาสิ่งใดเพื่อตอบแทน พี่ฉี่อย่าสร้างปัญหา ตอนนี้สิ่งที่สำคัญคือการทำความเข้าใจ เข้าใจแล้วข้าเข้าใจแล้ว เจ้าเห็นหรือไม่ว่าจั่วอี้ศิษย์แดนต้าเสียงเฉียไปถึงเกาะที่สามแล้ว รากถอนของชีพจรโลหิตเขานั้นแตกต่างออกไป บางทีมรดกนี่อาจจะทำให้เขาประสบความสำเร็จในที่สุด พวกเราเองก็ต้องรีบแล้ว ทะเลสาบโลหิตเกาะที่สอง เนื่องจากเราเข้าไปในอักขระโลหิตของส่วนที่สามแล้วก็ไปต่อกันเถอะ หางก็ระวังด้วย ข้ายังไม่อยากเป็นม่ายตั้งแต่อายุยังน้อย ตามข้ามานะน้องหยาง ข้าคิดถูกไหมที่มาร่วมกับเจ้า ทะเลสาบโลหิตเกาะที่สาม ข้าหวังว่าครั้งนี้จะได้ดวงจิตสายสูงขั้นที่เจ็ด ว้าว ดวงจิตธาตุหยางอันดับที่เจ็ด ห่าเอ้ย ทำไมนางถึงโชคดีเช่นนี้ เงียบเลย อย่าให้ใครรู้เด็ดขาด อุ๊บ ทำไมข้าถึงได้แค่ดวงจิตขั้นที่ห้า น้องหยางเจ้าอยากจะได้ดวงจิตธาตุหยางลำดับที่เจ็ดนี้หรือไม่ ขอบคุณสำหรับความกรุณา แต่ข้าได้ควบแน่นต้นกำเนิดธาตุหยางลำดับที่เจ็ดแล้ว สิ่งนั้นไม่จำเป็นกับข้าอีกแล้ว ข้าจะเก็บมันเอาไว้ หากในอนาคตน้องหยางต้องการมัน สามารถมาเอามันได้ที่ข้าเสมอ ไม่ใช่แค่สิ่งนี้ หากเจ้าต้องการตัวข้าก็ย่อมได้หากเจ้าต้องการ เฮ้อเฮ้อทำความเข้าใจเกี่ยวกับอักขระโลหิตต่อกันเถอะ ฮ่าฮ่าฮ่านั่นสิ 2 วันต่อมา เสร็จแล้วงั้นหรือ แน่นอน แล้วจั่วอี้แห่งแดนต้าเฉียงเสีย และเผยเวินเสียไปแล้วงั้นหรือ ข้ามองไม่เห็นพวกเขาเลย พวกเขาเข้าใจและก้าวไปยังเกาะที่เป็นที่ตั้งของศาลาแล้ว พวกเขานำหน้าพวกเราไปหนึ่งก้าว พวกเราต้องรีบแล้ว นั่นสิ เฮ้อ พี่ชีอย่าอยู่ห่างจากข้าเด็ดขาด ตายซะ ข้าไม่ได้คาดหวังว่าทะเลสาบโลหิตนี่จะดูดซับการโจมตีด้วย ครั้งนี้เจ้าโชคดีอีกครั้ง บุรุษผู้นี้ข้าเคยไปสร้างความแค้นใดให้เขากัน ตามรังควานข้าไม่หยุด หลังจากจบเรื่องนี้เห็นทีว่าข้าคงจะต้องให้เขาได้เห็นดีเสียหน่อย ศาลาใจกลางทะเลสาบโลหิต โครงกระดูกแห่งนี้ยังสีขาวโพลนอยู่ เจ้าของโครงกระดูกนี่จะต้องเป็นคนที่ไม่ธรรมดาแน่ ที่แห่งนี้อากาศหนาวยิ่งนัก ทุกคนพร้อม พี่เพยตอนที่เจ้าอยู่ข้างนอกเจ้าลอบโจมตีข้างั้นหรือ พี่หยางใจเย็นก่อน สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่แห่งท่านเทพปีศาจโลหิต และยังเป็นสถานที่ของมรดกโลหิต ข้าขอให้พวกท่านช่วยสงบศึกกันเอาไว้ก่อน สถานที่ของมรดกโลหิตงั้นหรือ ถูกต้องแล้ว หากไม่เชื่อ พี่หยางก็ลองใช้ปราณจิตสัมผัสกับโครงกระดูกนั่นดูสิ แท่นศิลาทั้งสี่ข้างนอกนั่นเป็นเพียงครึ่งส่วนของมรดก โลหิตเรืองแสง และอีกส่วนสุดท้ายที่เหลืออยู่ภายในโครงกระดูกนี่ อย่าบอกนะว่ามันคือกระดูกของเทพปีศาจโลหิต ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าโครงกระดูกนี่เป็นของท่านปีศาจโลหิตหรือเปล่า และมันสามารถต้านทานได้ทุกสรรพสิ่งหรือไม่ หากว่ามันถูกทำลายทุกคนจะสามารถเข้าใจอักขระโลหิตเรืองแสงได้หรือไม่ เช่นนั้นพวกเราจึงต้องมีข้อตกลงร่วมกัน หากใคร สร้างเรื่องที่นี่พวกเราจะต้องกำจัดทิ้ง ไม่ใช่หรอก สิ่งนี้เป็นเพียงระลอกนอกของแดนจักรวาลปีศาจโลหิต แล้วสถานที่ที่เป็นดังมรดกมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร แต่แล้วสิ่งนี้มันอะไรกันล่ะ พี่หยางอดทนเอาไว้ ข้ารู้ว่าเจ้ากับเผยเหวินเสวียนนั้นไม่ลงรอยกัน เพียงอดทนเอาไว้หลังจากที่จบเรื่องนี้แล้ว ข้าจะช่วยเหลือเจ้าลงโทษเจ้าหญิงยโสนี่ด้วยกัน ปล่อยให้เขาได้เพลิดเพลินกับสิ่งนี้ไปก่อนก็แล้วกัน พี่ฉี่ระวังด้วย หากพบเจอสิ่งใดผิดปกติ รีบป้องกันตัวเองทันที ใครก็ตามที่เข้าใจอักขระโลหิตเรืองแสงครบถ้วนเป็นคนแรก ผู้นั้นจะได้กลายเป็นผู้นำในที่แห่งนี้ ห้วงจิตใต้สำนึกอย่างไข้ เจ้าหนูยอมแพ้เสียเถอะ เข้ามาเลย ทะลวง ทลายสวรรค์ เป็นเวลานับหมื่นปี ในที่สุดข้าก็ได้พบเจอกับภาชนะที่เหมาะสม ยอมมอบร่างนี้ให้กับข้าดีๆเสียเถอะ ทะลวง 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 เจ้าเด็กบ้านี้ หลังจากที่ข้าได้รับร่างเจ้ามาเมื่อไหร่ข้าจะกักขังวิญญาณของเจ้าเอาไว้ให้ทรมานตาย เจ้าคือเทพปีศาจโลหิตงั้นหรือ เทพปีศาจโลหิตงั้นหรือ อย่ามากล่าวสิ่งนั้นให้ข้าได้ยิน เขาจะใช่เทพปีศาจโลหิตแน่เหรอ ดูเหมือนว่าเขาจะโมโหหลังจากที่ข้าถามสิ่งนี้ เขาเกลียดชังเทพปีศาจโลหิตงั้นหรือ กระดูกในที่แห่งนั้นไม่ใช่ร่างของเทพปีศาจโลหิต แต่เป็นของศัตรูของเขา